สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้นะครับ เอาที่ง่ายๆท่านผู้ชมเราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันและเราก็นะครับทราบจากแฟนคลับนะครับ เป็นมากมายท่านผู้ชมขณะนี้โจยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับเราก็จะมาพูดกันเลยจัดรายการแบบสดๆกันเลยนะครับว่าตับอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรท่านผู้ชมและก็มีสาเหตุอย่างไรเราก็จะมาพูดกันก่อนว่าเราจะใช้สมุนไพร ชนิดใดนะครับในการที่จะมาบำบัด แต่เราก็จะมาทราบกันก่อนว่าแฟนคลับเขาบอกว่าดูเหมือนจะเป็นไข้คืออาการนะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้เป็นไข้มีอาการเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียนะครับไม่อยากทำงานนะครับไม่อยากจะลุกทำงานนอนก็ไม่ค่อยหลับท่านผู้ชมไม่กระฉับกระเฉงไม่กระปรี้กระเปร่านะครับ ไปหาหมอแล้วก็แล้วนะครับเป็นปีๆท่านผู้ชมก็จะมีอาการแบบนี้นะครับอาการเอาทวนนิดหนึ่งนะครับก็คือเหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่ได้เป็นไข้เหนื่อยอ่อนเพลีย ไม่อยากออกไปทำงาน นอนไม่ค่อยหลับไม่กระฉับกระเฉง ร่างกายอ่อนเพลียนะครับไม่กระปรี้กระเปร่าท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้อยู่เป็นปีแล้วนะครับแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็แล้วนะครับก็ไม่ คือทุกอย่างปกติดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดไม่ว่าจะเป็นไต นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไตเป็นเลือดก็นะครับอาการก็ปกติในการตรวจปัสสาวะก็ปกติท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในการที่เราไปตรวจร่างกายแล้วก็ไม่เจอหาสาเหตุไม่เจอแต่ท่านทราบหรือไม่ว่านะครับ ตับของท่านมีปัญหาแล้วท่านผู้ชมก็คือตับอักเสบตับอักเสบนี่ก็เป็นตั้งแต่นะครับ ตับอักเสบมีสารพิษนะครับที่อยู่ในร่างกายของคนเราสะสมอยู่ในตับของคนเราและ สารพิษที่สะสมอยู่ในตับของคนเรานะครับสารพิษต่างๆก็จะถูกขับออกมาด้วยการใช้สมุนไพรลูกใต้ใบท่านผู้ชมเพราะว่าสารพิษพวกนั้นนะครับก็จะสะสมอยู่ในร่างกายของคนเรานะครับและก็มีวิธีการทำอย่างไรนะครับแล้วก็ สมุนไพรชนิดนี้นะครับเราก็จะใช้วิธีในการต้มกินท่านผู้ชมเราจะใช้ขนาดประมาณสักนะครับ1กำมือนะครับเราจะใช้แห้งๆเป็นสมุนไพรลูกใต้ใบท่านผู้ชมและนะครับตับของท่านไม่ว่าจะเป็นตับอักเสบเฉียบพลัน ตับอักเสบเรื้อรังแม้แต่ตับไวรัสบีนะครับสมุนไพรลูกใต้ใบชะงัดนักแลเลยครับ วิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรลูกใต้ใบประมาณสัก1กำมือท่านผู้ชมเราก็จะมาบำบัดเพียงนะครับ 6-7 วันนะครับอาการตัวเหลืองนะครับตับอักเสบของท่านไม่ว่าจะเป็นตับอักเสบเรื้อรังและก็เฉียบพลันนะครับก็จะถูกขับสารพิษออกมาด้วยการใช้สมุนไพรลูกใต้ใบแห้งๆท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเอาสดๆมาท่านผู้ชมก็นะครับ เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับเราจะใช้ขนาดประมาณเอาทั้งต้นเลยนะครับตั้งแต่รากลำต้นใบกิ่งดอกผลของเขานะครับ เอาแห้งๆมาประมาณสัก1กำมือน้ำต้มเราจะใช้ประมาณสัก 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรในการต้มนะครับเราจะต้มน้ำเดือดใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีน้ำเดือดเราจะกินอย่างไรท่านผู้ชมเราก็จะกินครั้งละประมาณ1แก้วหรือ1ถ้วยชานะท่านผู้ชมก็คือ1ถ้วยชากาแฟของเรานี่ก็เอา1แก้วเดียวกันง่ายๆนะครับก็คือตอนเช้าตอนกลางวันและก็ตอนเย็น3มื้อเลยครับก็คือ หลังอาหารนะครับครั้งละประมาณ1แก้ว กินอยู่ประมาณ 6-7 วันก็คือ1สัปดาห์เท่านั้นอาการตับอักเสบนะครับอาการของท่านที่นะครับ เหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่ได้เป็นไข้ เหนื่อยอ่อนเพลียไม่อยากลุกไปทำงาน และไม่กระฉับกระเฉงนอนไม่ค่อยหลับ ไม่กระฉับกระเฉง ไม่กระปรี้กระเป๋านะครับอาการพวกนั้น ก็จะหายไปท่านผู้ชมเพราะว่านะครับสารพิษที่สะสมอยู่ในตับของเราเนี่ยก็จะถูกขับออกมาและก็จะนะครับทำให้ไขมันในตับทำงานได้เป็นปกติ และก็ไตของเราก็จะช่วยให้ไตทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ไตทำงานได้ดีตับทำงานได้ดีนะครับตับอักเสบเรื้อรัง ตับอักเสบเฉียบพลัน ตับอักเสบ ถูกที่มีสารพิษอยู่ในร่างกาย มีสารพิษอยู่ในตับของเราจะขับออกมาทางปัสสาวะของเราท่านผู้ชมและก็สบายเพียง 6-7 วันชะงัดนักแหล่ตับอักเสบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรลูกใต้ใบใช้แห้งๆทั้งต้นในการต้มกิน อาการของท่านที่เป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่ได้เป็นไข้เหนื่อยอ่อนเพลียนอนไม่หลับไม่กระฉับกระเฉงไม่ออกอยากออกไปทำงานไม่กระปี้กระเป๋าอาการพวกนั้นนะครับที่ท่านไปตรวจร่างกายแล้วหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ขับปัสสาวะแล้วก็แล้ว เช็คไตแล้วก็แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่มาลงเอยที่ตับอักเสบสมุนไพรลูกใต้ใบชะงัดนักแหล่สิบอกให้